唉，今日十分ฉอยคี่ โอ้ยแซนหลีอันห่อ 但係สั้นตังอ่ะอันต่ออ่ะ 唉， ไงอ้อยนะสั้นตังเกาจี้ฉือเข้าอย่าง อาแจ๋
哎，阿三，你你未来，你未来，
เอ้ย สิหมางอ่ะ
食了，食了，
อ๋อสิ อาแจ๋
啊，
ไงอ้อยเกาสั้นตังอ่ะ
我交三当，
แฮ่อ้อยเกาสั้นตังอ่ะ
有几多？三当有几多？
เลีย เลียไอ้ผานน่ะสามจุ้งสามปากพัด
三百啊！
แฮ่สามปากพัด
你爱交三当啊？
แฮ่ไงอ้อยเกาสั้นตัง
哦，阿姐个有有有三当，我二交也好，
เฮ้ย
我二交也好。
อันพ่อ ว่าอันเย็นเหรอ
呃，好有啊，爱三当
ฮะ
啊，一一
ฮะ
台啊，两台，
ฮะ
三台，哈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 。
ฮะ ไงอะขวงเหรอ น้าสั้นตัง เก้าสั้นตัง อ๋อ